สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแอฟจะมาทำโอวัลตินนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำโอวัลตินกันเลยค่ะ หนึ่งให้ใส่โอวัลตินก่อนนะคะ
ใส่อะไรมั่งคะ ใส่กี่ช้อนคะ
3 ช้อนค่ะ
เริ่มเลยค่ะ จะได้ชิมรสชาติดูว่าจะอร่อยไหม
2 ช้อน
แล้วใส่อะไรอีกคะ
ใส่น้ำค่ะ
น้ำตาลใส่ไหมคะ
ใส่ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ พอแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้วค่ะ
น้ำร้อนแล้วคะ
น้ำร้อนเดี๋ยวจะให้ตาใส่นะคะ
อ๋อ คุณตาจะใส่น้ำร้อนให้เหรอคะ เอาคุณตาใส่น้ำร้อนให้หลานหน่อยค่ะ
น้ำร้อนเดือดแล้วนะ ระวังนะจับออกนิดนึง เผื่อมันหก โอเค
เดี๋ยวเสร็จวิธีทำโอวัลตินชงนะคะ
คนไหมคะคนไหมคะ
คนค่ะ
คนให้เข้ากันก่อนค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอคะ
ไม่ได้ไปค่ะ วันนี้หยุดเรียนเพราะโควิดมานะคะ
เหรอ แล้วเมื่อไหร่เปิดเทอมคะ
ก็ 2-3 วันนี่แหละค่ะ
เหรอ เอาลองชิมดูซิอร่อยไหม
เดี๋ยวต้องเป่าก่อนนะคะ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ